อัสสลามุอะลัยกุมชาวซอนองฮาลองชิลตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเพชรบุรีถนนที่มีแหล่งรวมความบันเทิงที่บางยีบางคนที่ยังไม่ปลงเรื่องศาสนาเนี่ยมาขัดขี้ใครกันที่นี่แหละ สายฝน
เนี่ยนะอะไรวะ
มันเป็นทั้งเส้นเลยจะมีอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเขาเรียกว่าสิ่งยั่วยุหรือว่าสถานเริงรมย์ที่อิสลามเราอะฮารอมแต่
แต่
มันยังมีแหล่งรวมปรัชญาเกี่ยวกับอิสลามยังมีผู้รู้เกี่ยวกับอิสลามยังมีอุลามาเกี่ยวกับอิสลามอยู่ในชุมชนแห่งนี้แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้ปะเนาะกลางกรุงกรุงจริงๆเลยอยู่ใจกลางเมืองในพื้นที่ตารางวาละประมาณ 4-5 แสนบาทไร่นึงอ่ะเป็นพันๆล้านเลยนะที่นี่เลยมิฟตาห์แล้วไปดูบริบทของเขาเลยว่ากลางเมืองเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงทำกันยังไงและอิสลามอ่ะจะอยู่กับความเจริญรุ่งเรืองแบบเนี้ยแบบไหนทำอะไรยังไงแบบไหนเรียนรู้กันแบบไหนไป อย่างที่ผมบอกว่าบ้านดอนเนี่ยมันเป็นชุมชนในเมืองดังนั้นการเข้าการออกรถราอะไรพวกเนี้ยจะติดมันจะอึดอัดเพราะว่ามันคือในเมืองไงเนื้อทุบสินธรเราลองท้องหน่อยแล้วกันเป็น best seller ของอาณาจักรสินธรเขาเลยนะสโลแกนของเขาก็คือนุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร งดใช้เสียงแถวนี้เขตชุมชนเนี่ยเห็นแล้วดูเนื้อทุบเขาแผ่นใหญ่ใหญ่เดี๋ยวผมลองท้องนิดนึงดีกว่าไปสั่งซื้อกันได้เลยในสินธรอาณาจักรสินธรก็ happy เลยไป เฮด
อะไรวะ
ลืมบอกไปว่าโรงเรียนมิฟตาห์ปอเนาะแห่งเนี้ยมันคือส่วนหนึ่งของบ้านดอนเดอะซีรีส์ที่เรากำลังจะมาถ่ายทำกันแล้วนี่ก็ลืมบอกไปว่านี่คือน้ำยาเคลือบสีรถ Clean Square เขาเรียกว่าไฮดราซิลพอเรามันเอาไปล้างเสร็จปุ๊บล้างเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ฉีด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 แล้วก็เช็ดเช็ดมันจะเงาวับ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 เลยถ้าคุณรักรถอ่ะคุณจะสะบดว่าเฮ้ยนี่มัน Clean Square นี่วาลั่นบ้านดอนเลยเฮ็ด <laughs> ลองไปใช้กันผมให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะเขาเรียกว่าซื้อใน Shopee แล้วก็มีส่วนลดของซานองฮาลองชิลด้วย โรงเรียนมิฟตาชื่อจริงเขาก็คือมิฟตาฮุนอุลูมิดดีนียะท่านจุฬาคนปัจจุบันน่ะสอนอยู่ที่นี่ด้วย
เคยเรียนด้วยไหมอ๋อ
เรียนไม่แน่ใจเฮ็ดมึงอย่าเพิ่งพูดผมไม่แน่ใจว่าเคยเรียนหรือเปล่าแล้วก็ท่านก็ยังอยู่ในชุมชนบ้านดอนเหมือนกันแล้วผมก็ยังลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เครื่องตัดสุนัตคลิปไร้เลือดโดยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์ไอ้เครื่องเนี่ยพอตัดมาปุ๊บหัวหรือว่าแจ่มจะ
ไม่ลืมเยอะจังวะ
happy เลยเงาวับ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 มันของคีนสแควร์ ไอ้เฮ็ดอย่าขำวันนี้มาวิชาการ เฮ้ยสวยว่ะ โอ้ยอย่างกับในหนังเนี่ยกรุงเทพนะหน้ากูโบด้วยนี่แล้วบังเขานี่ FC ขุดกูโบป่ะบังขุดกูโบอยู่ป่ะ
เยี่ยมเยียนเฉยๆครับเยี่ยมเยียน
เฮ็ดมีเรือด้วยยังกับเวนิสไม่ใช่อันนี้คลองแสนแสบมันกำลังจะขึ้นเรือ
มีเรือ เออ
ตื่นเต้นไม่ได้เข้าเมืองนานอยู่แต่บ้านนอก มีเรือแล้วดูคอนโดมึงเห็นคอนโดป่ะ
เฮ้ยเรือ เฮ้ย
นี่คอนโด
มีกันเดียวด้วยนะ
มีคอนโดด้วยนี่มิฟตา
เฮ้ย
อยู่ด้วยกันเต็มไปหมดเลยนี่เขากำลังจะขึ้นเรือ
เฮ้ย นี่คือเรือใช่ไหม
ไปไหนก็ไม่รู้ปีนังเปล่าวะ นี่ขึ้นเรือชอบว่ะอันนี้เรือคลองแสนแสบไง
ความสงสัยเฮ้ยแต่น้ำก็ดีขึ้นเลยนะ
เรือคลองแสนแสบใช่น้ำใสน้ำใส
น้ำดีขึ้นเลยนะ
กูว่าใช้นี่หมดยังวะ ใช้นี่หมดแล้วมึง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้น้ำข้างล่างเนี่ยไม่มันเป็นน้ำคลองแสนแสบแต่ก่อนผมขึ้นทุกวันนะเขาเรียกว่าพิเทรา
มันจะอะไร
ทำให้หน้า
มันจะอารุมา
SK2 อ่ะพิเทราสาดเข้ามาแต่ตอนนี้เขาทำดีเลย ว้ายไม่ไป ไปดิ
ไปเลย
ไปดิ เดี๋ยวมึงก็โดนเล่นหรอกการสัญจรของเด็กปนอแถวนี้ก็คือถ้าจะลงรถเมล์จากถนนเพชรบุรีก็ลงนู่นเลยหรือว่าจะมาทางเรือคลองแสนแสบผ่านอีเรียม
ค่าเรือเท่าไหร่วะ
ก็ตามระยะทางเฮ็ดกูไม่ใช่กรมเจ้าท่า
เคยนั่งเลยเคยนั่งวะล่ะ
เคยนั่งของกู
แล้วไม่รู้เลยไงราคาเท่าไหร่
11 บาทตั้งแต่11 บาทเป็นต้นไป
แพงสุดเท่าไหร่ไกลสุด 20
20นู่นสำเพ็งตั้งแต่นู่นมินสำเพ็งมารีวิวอะไรรีวิวมาซอนี่ไม่ใช่มาซอมิสตา โคตรมายา ฮัลโหลได้ครับอาจารย์ครับได้ครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ อ่ะ รออาจารย์แป๊บหนึ่งอาจารย์กำลังมา
จานอะไรวะ
อาจารย์อุมาซอฮาซัน
เขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ถ้าเป็นศิษย์เก่าอ่ะเขาจะรู้จักเลยเขาเป็นผู้ที่อุทิศตนให้กับโรงเรียนแห่งนี้เฮ้ยไม่ใช่อาจารย์ใหญ่
อ๋อ อุทิศส่วนกุศล
เดี๋ยวเขามาเป็นไกด์ให้เราไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่อง
เออ
ไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องนั่งพุงปิ้นรอกินบุญอย่างเดียวเดี๋ยวรออาจารย์มาโรงเรียนแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนที่สามารถที่จะบูรณาการไปสู่สังคมภายนอก
อืม
ไม่ใช่แค่อินกับเรื่องศาสนาอย่างเดียวแต่คุณสามารถที่จะเอาบทเรียนแห่งโรงเรียนแห่งนี้ไปใช้ในสังคมโดยที่ไม่ด้อยไปกว่าใครเลย
อืม อืม ขนาดนั้นเลยนะ
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ขนลุกเลยชาลอ
ยังไม่ได้ถาม
ยัง อันนี้คือเด็กปนออัสสลามุอะลัยกุมครับแล้วก็โกโก้ผมอันเนี้ยโกโก้ผม ชื่ออะไร
ซับเบอรี่ครับ
ซับเบอรี่อยู่ที่นี่เป็นเด็กที่นี่เลยปะ
ผมอยู่อาปาเช่ครับ
อ๋อ
อ๋อเอาไปเช็คที่
อยากได้ไอ
ยาแก้ไออาปาเช่ตัวนี้ไหนดูคอดินี่ปีอะไรแล้วครับ
ปี 7
ปี7เขามีกี่ปีเนี่ย
6 ปีครับ
6 ปีใช่ไหมโอ้นี่กำลังจะไปนอกแล้ว
เออดีดี
นี่ไปอันนี้เป็นไกด์ที่บอกว่าจะพาไปนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ฮุไซนีครับ
ปีอะไรครับ
ปี 6ครับ
เดี๋ยววันนี้พาบางทัวร์หน่อยนะ
เออ
พร้อมกับอาจารย์
เมื่อกี้คุณถามข้อมูลเขาแล้วยังไงนะ
ข้อมูลบอกว่าเฮ้ยบ้านดอนมิฟตาเกิดมากี่ปีแล้วไปหาหนังสือกันลั่นเลยไปดูตังงันบุโระดูอะไรกู
หนังสือยังอยู่ด้วย
นี่เนี่ยหานี่60 ปีแล้วงานก็จัดทุกปีจำไม่ได้ตัวนี้อาจารย์หักคะแนนจิตวิสัยด้วย นี่นั่งขำกันเนี่ยไม่รู้สักคนเลย อ้าวใส่กุ้มครับจะไปไหนนี่จะไปไหน
ผมไปเรียนครับที่คลองสามวา
จะไปเนี่ยแล้วมาจากไหนเนี่ย
มาจากหอด้านหลัง
ไม่ใช่จะถามเอาแบบ13ตะกี้ เอาไป ใส่กุ้มครับ
เสร็จแล้ว
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากคลอง13ครับ
เฮ้ยคอนสามอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใกล้ๆประชาสัมพันธ์เลยครับ
เอ้าแถวบ้านกูลูกใคร
ดูแถวนูรุนนิดหนึ่ง
อ๋อ
ชนีเขาเรียกชวังนี
อ๋อชะนีชะนีเนี่ย
ไอ้คนนี้ใคร
เฮดไงวาเฮด ลูกจูโตลูกจูโต
มาชาอัลลอฮ์ อ๋อเชนนี่ที่ไปถ่ายใช่ไหม
ที่นี่ออกคลิปอ่ะใช่ป่ะ
เสียไปแล้ว
ที่
เสียไปแล้
ไม่ใช่คนละนีกัน
ว
รู้จักอิหมัมหวานไหม
อิหมัมวาน
อ๋อรู้จักครับ
พ่อตาผมเอง
เอ้ยจริงดิ
เอ้
อ้าวพ่อตาไง
ยไอ้สันขวาน
ผมรู้จักคุณอาก่อน
คุณอาเมียกู ไปเดี๋ยวนับญาติเยอะ นี่เขากำลังจะไปเหมือนกับไปเรียนกศนไงเป็นเด็กมิฟตาใช่ปะ
อ๋อ อ๋อ
ไปเรียนเป็น
ออกไปเรียนศาสนาเพิ่มเหมือนเรียนพิเศษถ้าเป็นม.5 ม.6 ก็เรียนพวกครูมองอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยไปเรียนเพิ่ม
อ๋อ
จบปริญญาตรีแล้ว
จบจริงปะเนี่ย
จบจริง
เฮ้ยจบปริญญาตรีแล้ว
เฮ้ยจบปริญญาตรีนะ
นี่ไงผมกำลังจะบอกว่าโรงเรียนเนี่ยมันบูรณาการได้ happy เลยเดี๋ยวรอครูมัดอีกแป๊บนึงไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้แล้วก็จบด้วย
เรียนกศนตั้งแต่ชั้นไหนครับ
เรียนอะไรเรียนอะไรเรียนอะไรต่อ
อันนี้จริงจังนะเนี่ยจริงจัง
เรียนอะไรเรียนอะไรเรียนอะไร
คณะมนุษยศาสตร์ครับ
อ๋อก็จบปริญญาตรีด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อจบตอน
อ๋อ
ตอนแรกผม
อายุเท่าไหร่
16 7 8ครับ
กี่ปีครับ
3 ปีครึ่งครับ
ไม่ได้ง่ายนะเฮด
ไม่ง่ายล้าน 3 ปี
มึงลง 2 รอบแล้วมึงยังไม่จบเลย แล้วโรงเรียนแห่งนี้เขาส่งเสริมที่จะให้ทุกคนเนี่ยบูรณาการไปสู่ข้างนอกไง
ก็คือให้มีการศึกษาที่ดี
เดี๋ยวรออาจารย์มัดก่อนพวกนี้ไม่รู้เรื่องเลยได้แต่บอกค่อยๆแลบค่อยๆแลบมาเนี่ยจะรอกินบุญนี่บ่ายสองมีกินบุญใช่ไหม นี่เนี่ยเขาจะถนัดเรื่องบูรณาการอย่างที่ผมบอกเฮ้ย
เฮ้ย
แกเนี่ยเฮม ไม่ใช่กันนะ
อะไรวะ
อ๋อรู้แล้วโรงเรียนเนี่ยเขาเด่นเรื่องการตัดต่อเขามีคลิปที่ 190,000 วิว
แล้วเมื่อกี้ก็ทำอะไรกัน
มันซ้อมละครกัน ไม่ได้ทะเลาะกันนะไม่ได้ทะเลาะใช่ป่ะนี่2ตัวเอกของละคร
อ๋อ
1.9 แสนเรื่องมัลติมีเดียเขาก็ไม่ได้เป็นรองใครนะใช่ไหมเฮม
ใช่แล้วครับ
acting แม่งเยอะมันมาอยู่ในเมืองไง